เอารถเก๋งมาฝากครับ ราคาแค่ 119,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาถูกขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไง หารถเก๋งมาใช้งานต้องคันนี้เลย สวัสดีครับผมเอก59 Auto นะครับ วันนี้ผมเอารถเก๋งมาฝากหนึ่งคันครับ เป็นรถ Toyota vios ตัว 1.5e ปี 2008 นะครับ ราคา 119,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้มากๆ หารถเก๋งไว้ใช้งานประหยัดประหยัดนะ ตัวนี้ตอบโจทย์อะไรก็หาง่าย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ น่าใช้สุดๆเลยนะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีออกฟ้าฟ้าครามๆแบบนี้นะ สวยมากๆ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ ตัวนี้กำเงินสดมาซื้อนะ ราคามาต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวแวะเข้ามาดูภายในห้องโดยสารสภาพเป็นยังไงบ้าง ได้เบาะหนังด้วยนะ แล้วก็สภาพใหม่มากๆนะครับ น่าใช้เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ รถเก๋งตัวนี้น่าใช้สุดๆนะ สนใจยังไงทักมาที่หน้าโปรไฟล์ เปิดราคามาสุดๆแล้ว 119,000 บาทนะครับ สนใจทักมาหน้าโปรไฟล์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนะ เพราะว่าในช่องเรามีรถสวยๆมาฝากกันเป็นประจำครับ